ชาวนาเฮ ยิ้มแก้มปริ จ่ายแล้วไร่ละ หนึ่งพัน บาท วันนี้ ความคืบหน้าล่าสุด นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า กระทรวงพาณิชย์ คิกออฟ มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด เกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ต่อครัวเรือน หรือไม่เกินเรือนละ สองหมื่น บาท ตามโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด ซึ่งมีเป้าหมายเกษตรกร สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดยจะมีการจ่ายเงินเกษตรกรเป็น ห้า งวด เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุม ยี่สิบเอ็ด จังหวัด และใช้เวลา ห้า วัน จึงสามารถจ่ายได้ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด กรอบวงเงินรวมกว่า ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ด้านนายปราโมท เจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย กล่าวขอบคุณรัฐบาลที่ให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท แก่เกษตรกร และเห็นถึงความสำคัญของเกษตรกร ราคาข้าว หนึ่งถึงสอง วันนี้ขึ้นมาเป็นตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เป็นโอกาสที่ดีของชาวนา สำหรับการจ่ายเงินโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด แบ่งเป็น ห้า งวด ประกอบด้วยดังนี้นะคะ งวดที่หนึ่ง จ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้ หกสิบหก จำนวน ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ประกอบไปด้วย จังหวัดหนองบัวลำพู เลย นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ เชียงใหม่ น่าน ลำพูน แม่ฮ่องสอน ลพบุรี และกรุงเทพนะคะ สำหรับงวดที่สองนั้น จ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบไปด้วย แปด จังหวัดดังนี้ค่ะ มีจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร และบึงกาฬค่ะ งวดที่สาม จ่ายวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี ห้า จังหวัดดังนี้นะคะ จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และยโสธรค่ะ งวดที่สี่ จ่ายวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี ห้า จังหวัดดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น และกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับงวดที่ห้า จ่ายวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี สามสิบแปด จังหวัดดังนี้ค่ะ จังหวัดอยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี ปทุมธานี สระบุรี อ่างทอง นนทบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ระยอง สมุทรปราการ จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ ระนอง และพังงาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ